วันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคมนะครับ อันนี้มาทำการขุดวางท่อระบายน้ำจากบ่อนะครับ อันนี้น้ำมันล้นและเราจะต้องทำการวางท่อระบายน้ำนะครับ อันนี้เราจะใช้อยู่ประมาณ สามสิบ ลูกนะครับ วางมาขนาด สี่สิบ เซนเพื่อจะระบายออกเข้าป่าทางนั้นนะครับ อันนี้เราขุดท่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จ่ายเงินค่าท่อสั่งไปแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ วันนี้วันที่ แปด มีนาคมนะครับ เดี๋ยวท่อจะมาส่งภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาวางท่อ ตอนนี้ได้ปรับ พื้นที่ไปแล้ว รถ ขนท่อ ขนอิฐบล็อกปูนมาถึงแล้วนะครับ อันนี้จะเอาวิธี เอ่อ รถ เฮียบก็กำลังจะหาวิธีที่จะเอาท่อลงนะครับ ลงทีได้เทียสามลูกสามสามลูกเลย เป็นตะขอเกี่ยว หัวท้ายนะครับ ตะขอเกี่ยวมาก็ยกมาได้ฮะเดี๋ยวดูนะครับ วิธีการยก เกี่ยวลงครับ ทีละสามลูกสามลูกครับ สุดยอดมาก เอาไว้ริมๆเลยนะแจ็คนะไว้ริมๆเลยนะ หนึ่งเมตร
เดี๋ยวแมคโครเดินไม่ได้
เออ สองเมตรก็ได้จากขอบบ่อ สองเมตรจากขอบบ่อได้ไหม สองเมตรจากขอบบ่อไหม
อ่าประมาณนั้นแหละ
ตอนนี้เราก็วางท่อมาได้ประมาณเจ็ดลูกแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้ใช้เชือกนะฮะวิถีชาวบ้านง่ายๆนะครับเอาเชือกรัดแล้วถึงเวลาดึงขึ้น ยังเหลือประมาณ สิบกว่าลูกนะครับ อันนี้จะเจอตอไม้งานหนักครับ ที่เหลือก็ผมปรับแต่งเรียบร้อยไปแล้ว ตัดไม้เรียบร้อยแต่มีตอนี้ใหญ่หน่อยเอาเอาออกยาก นะฮะ ให้น้องแจ็คเขาช่วยขุดให้ครับวางท่อ อันนี้ก็ วางมาเกือบจะครบยี่สิบลูกแล้วนะครับ ยี่สิบอะยี่สิบครับเกือบนะครับจะเสร็จแล้วอันนี้เราก็วางท่อจนเอ่อใกล้จะเสร็จสมบูรณ์นะครับอีกประมาณ สองสาม ท่อนะครับที่เหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็ทั้งวันมีฝนตกปล่อยๆหน่อยๆนะครับ อีกนิดเดียวครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าสิบแล้วนะครับก็ คาดว่าอีกสองท่อน่าจะเสร็จพอดีเนาะก่อนจะมืด เอากำลังใจช่วยครับ เสร็จแล้วนะครับเหลือท่อสุดท้ายนะครับเราต้องเอาตะข่ายสีน้ำเงินดักปลาออกฮะเดี๋ยวพอขุดปุ๊บน้ำก็จะไหลทะลักเข้ามาในท่อทันทีนะครับปลาก็จะอาจจะออกไปด้วยเพราะนั้นเราต้องดักปลาไว้ก่อน ท่อสุดท้ายก็วางเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดบ่อนิดนึงให้น้ำเอ่อชะลอไหลออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วพรุ่งนี้มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ ฝังท่อไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดท่อนะครับสั่งมายี่สิบแปดเหลือหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวอาจจะใส่ทีหลังหรืออาจจะไม่ใส่เลยวิธีการกดดินลงนะครับให้น้ำไหลดีกว่า ขุดนะครับ อืม สอง มาแล้ว <laughs> มาแล้วน้ำ ฮะ กดไปเลยเปิด อือฮึ อือฮึ น้ำไหลเข้าท่อแล้วนะครับ แรงกดบ่อยังไม่ถึงครึ่งเดี๋ยวกดไปครึ่งหนึ่ง